โต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคาจามิธัมมังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคาจามิสังฆังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคาจามิทุติยัมปิพุทธังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคาจามิทุติยัมปิธัมมังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคาจามิตติยัมปิธัมมังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคาจา มิอิติปิโสภควาอิติปิโสภควาปราทินทาสาเทวอิติปิโสภควาปราทิกำลังอายุโยมได้ลอยสิบสามปีเชิญท่านเข้ามารักษาขันในนาราศีปรมีเกื้อกูลสัมปัน สลพาทุกดาบสลพาโศกดาบสลพาโรคหายดาบภายขอให้มีชัยชนะมงคลกลุ่มตนกลุ่มโทสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโสภควาอิติปิโสภควาพระจันทาสาเทวอิติปิโสภควาพระจันทร์กำลังอายุโยมได้ลอยสิบสามปีเชิญท่านก็มารักษาขันในนาราศีปรมีเกื้อกูลสัมปันโนดาบสลพาทุกดาบสลพาโศกสลพาโรคหายดาบหายขอให้มีชัยชนะมงคลกลุ่มตนกลุ่มโทสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโสภควาโสภควาปางคานทาสาเทวอิติปิโสภควาปางคานกำลังอายุโยมได้ลอยสิบสามปีเชิญท่านก็มารักษาขันในนาราศีปรมี
เกื้อกูลสัมปันโน
ดับสลพาทุกดับสลพาโศกดับสลพาโรคหายดับไปขอให้มีชัยชนะมงคลกลุ่มทวนกลุ่มโทสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโสภควาอิติปิโสภควาภาพุทธาสาเทวอิติปิโสภควาภาพุทธกำลังอายุโยมได้ลอยสิบสามปีเชิญท่านก็มารักษาขันในนาราศีปรมีเครื่อง
กูลสัมปันโน
สลาพาทุกดาบสลาพาโศกดาบสลาพาโลกหายดาบหายขอให้มีจจนามงคลกลุ่มทวนกลุ่มโทสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโสภควายติปิโสภควาพฤหัสทัสสะเทวายติปิโสภควาพฤหัสกำลังอายุโยมได้ลอยสิบสามปีเชิญท่านเข้ามารักษาขันในนาราศีปรมีเกื้อกูล
สัมปันโนดาบสารพา
ทุกดับสลาพาโศกดับสลาพาโลกหายดับหายขอให้มีจจนามงคลกลุ่มตนกลุ่มโทสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโสภควายติปิโสภควาพระสุขทัสสะเทวายติปิโสภควาพระสุขกำลังอายุ
โยมได้ร้อย
สิบสามปีเชิญท่านเข้ามารักษาขันในนาราศีปรมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสลาพาทุกดับสลาพาโศกดับสลาพาโลกหายดาบหายขอให้มีจจนามงคลกลุ่มตนกลุ่มโทสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโส
ภควา
ติปิโสภควาภาเสาทัสสะเทไวติปิโสภควาภาเสากำลังอายุโยมได้ลอยสิบสามปีเชิญท่านเข้ามารักษาขันในนาราศีปรมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสลาพา สลาพาโศกดับสลาพาโลกหายดาบหายขอให้มีจจนามงคลกลุ่มตนกลุ่มโทสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโสภควายติปิโสภควาพลหูทัสสะเทไวติปิโส
ภควา
พลหูกำลังอายุโยมได้ลอยสิบสามปีเชิญท่านเข้ามารักษาขันในนาราศีปรมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสลาพาทุกดับสลาพาโศกดับสลาโลกหายดาบหายขอให้มีจจนามงคลกลุ่มตนกลุ่มโทสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโส
ภควาอิติปิโส
ภควาปลักษณาทัสสะเทวายติปิโสภควาปลักษณากำลังอายุโยมได้ลอยสิบสามปีเชิญท่านเข้ามารักษาขันในนาราศีปรมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสลาพาทุกดับสลาพาโศกดับสลาพาโลกหายดาบหายขอให้มีจจนามงคลกลุ่มตัวกลุ่มโทสาวิญ
ญายาสัมปันโนอิติปิโส
ภควายติปิโสภควาพุทธังสิทธิอุตกังนามออกบ่อเย็นเหยื่อไหลออกมาแต่ปากเสือตัวองค์อาจไหลออกมาแต่ปากเวาสุภราชแม่วัวงามดีนาคียันตีจะได้พกเป็นหาจะได้ขาดเขินวังสัพพะกาลังยังเต็มดีดังเก่าอมสิทธิสัพ ธัมมังสิทธิอุตกังนามออกบ่อเย็นดีไหลออกมาแต่ปากราชสีตัวผ่านแผ่วไหลออกมาแต่ปากช้างแก้วกุสโลนาคียันตีจะได้พกเป็นหาดจะได้ขาดเขินวางสัพพะกาลังยังเต็มดีดัง
เก่าโอมสิทธิ
สาวาหมสังขังสิทธิอุตกังนามออกบ่อเย็นดีไหลออกมาแต่ปากนาคาตัวแม่ใหญ่ไหลออกมาแต่ปากแม่เพียแก้วตัวอยู่จอมเขาอันเป็นเหลาหลวงอาโปแป้วเป่งนาคียันตีจะได้บกเป็นหาดจะได้ขาดเขินวางสัพพะกา
รังยังเต็มดีดัง
เก้าโอมสิทธิสวาหอมโอมสิทธิการนามออกบ่อซึมสายไหลออกมาไหลเหลือแลจงคอยแผ่ไปเลี้ยงพ่อแม่แล ลุงตาจงคอยแผ่ไปเลี้ยงทาสีทาสาแลคอยขาจงคอยแผ่ไปเลี้ยงช้างมาแลวัวควายนากียันตีจะได้บกเป็นหาดจะได้ขาดเกิน
วางสัพพะ
กาล่างอย่างเต็มดีดังเก่าอมจิตที่สาวาหอมอมสาสื่นน้ำไหลเลื่อนหล่นเหนือแผ่นธรณีมีทางอโนมาทัสนาครไหลกอดเกี่ยวเลี้ยวมือขวาอีวายุตการไหลนองมาสีสาสีสาไหลออกมาพาปาดงดอนน้ำมา
กรชื่อว่า
ปาลาหูไตยาตัวลูกเป็นหูบมงคลธรณีถีบตองปองผาดปองปาคีรีนีปัญจขันธานามบันนีมีหาแม่นามนามหาแม่นีชื่อว่าอาโนมาคงคาปิงคลายุมนาเจรวดีสลภูมหิงสามาจาอาปอนแก้วแก่นคำนิรัต
สื่นใสงามล้ำ
ไหลมาด้วยหมูขี่แค่และมังกรสอนลอนอันเป็นที่อยู่แห่งหมูมาชาสังขาลาหอยสังมีมากนามบ่ขาดยาทั่วทองห้องสักลาจงผู้คนทั้งหลาย เฮินเฮินเลี้ยงเห็นเหลวแลลอยลงอาภาพอยู่แบกเอานี้น้ำอันนี้บ่ฮอนบกเป็นหาดน้ำอันนี้บ่ฮอนขาดแห่งสักยามดูวิเศษใสงามวิเศษกุจะงดสมเกต
ปญาอินทา
กุจะหดหัวนางก่อจากงามพันแยมยิ่งควรเป็นมิงมาเหสีกุจะหดหัวมนตรีและอำมาตย์ผู้ฉลาดอยู่ในเมืองคนกุจะหดหัวคนและสร้างมาอันอยู่ในสงครามให้ตามดูเป็นดังลงอุโบสถให้ปรากฏเป็นดังมาอาจารย์กุจะหดหัวภาษีขันใจและอาวุธเครื่องพูดและของแข็งมณีนินบริสุทธิ์อาวุธและอำนาจอันนี้บ่ใช่นามศาสตร์และนามดานามอันนี้ได้มาแต่ปูพระเจ้าสองสียืนแสนปีกูจะอาบคิงโยมให้ได้อายุยืนพอหอยกูจะอาบคิงโยมแต่ที่ละหน่อยให้ได้เงินและคำเสือและผาสัง เพื่อเหลือหลายวัวควายเกิดมาพอพันแม่พี่วายมจากแพ้ไปที่หนใดก็ให้ได้ดังคำมักคำคานิ่งแม่พี่วายมได้กินน้ำอันนี้ใจใสสีลาอินทาดิลมิตปาจิตและวีวรวีวรน้ำอันนี้เป็นที่ได้เสกไสยามงสัพพะโลคาสัพพปาวินาศสันตุอมตุเลตุเลสหายาสีสีสาปาสิทธิสมปล่อยเผาไฟพระเจ้าเมตตายา
ตนวิเศษ
สะเก่าเกตพาปาลามีกุจะสัตใส่ตาผงผีให้สูหนีไปอยู่ฝ่าสุดจินต่อฝ่าสละงอหูกินคนกุจะสัตใส่สางสางก่อหนกุจะสัตใส่คนคนก่อภายกุจะสัตใส่เขาสุเมนชิโนลาดให้เป็นเผาผงทูลีกุจะสัต ผีหงและผีหาก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้กุจะสัตใส่ตาผีป่าและผีดงก่อให้สู้นี้เสียมือ
นี้วันนี้
กุจะสาใส่ตาผีผู้และผีทำผีเสือน้ำและผีเสือบกก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้กุจะสาใส่ตาเงือกเกตหัวหาหางนางสีหัวหาเก่าก่อให้สู้นี้
เสียมือนี้วันนี้
จูงขาวและจูงลงทรงคงและป่องปินก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้พี่เสือและผีสางพี่เสือตัวอยู่ดงกวางพี่สางตัวเก็บขวางก่อให้สู้นี้เสีย นมโตคอนห้างขอน้ำไตทองเพชรบองและอมบอนก่อให้สู้นี้เสีย วันนี้ทวนไฟหลวงเตียนสร้างหางดอกก็ให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้ไขว้ตุ่มคุมผีปูแลผียาผีตาแลผียายผีพายแลผีปอบคอหน่อยแลคอหลวงก็ให้สู้
นี้เสีย
มือนี้วันนี้ก็สาวสามความสาวสี่ก็ให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้เจ้าผู้สารวะจวงแกนพีสละแงหูเป็นบาพีสละงาหูเป็นความก็ให้สู้
นี้เสียมือนี้
วันนี้คือว่าหงกินน้ำฉีกท้องนาคาผ่าผ้าลังคาเงินงูหลวงขึ้นลังคาเงินพ่อหอยงูหน่อยขึ้นลังคาเงินพ่อพันผึ่งต่อแลแต่หลวงของเก็บของมีอยู่ทุกแห่งแมงวันเขียวขี่ใส่หมอเขา
ไฟ
หมาจันไหลออกลูกไตตาล่างสามเผือกป้ามาเงินปานต้นแลโนกเขาห้องกูเก่าขวานนอนวันคืนสะดุ้งตื่นไปอื่นพบของเก็บขวางก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้พญาอินเนยเอาใบยมมายื่นกุย
พญา
พมเมยเอาใบหนาดมายื่นกูเยอะกูจะฟาดเก็ดหลวงให้สู้นี้เสียพอให้กูจะฟาดเก็ดน้อยให้สู้นี้เสียพอพันเหตุว่าสู้บ่อนี้ควรหลวงกูจะพาหนาภาคสู้แล้วเหตุว่าสู้บ่อนี้ควรปากกูจะพากาบานหัวสู้แล้วทางนี้บ่แม่น
ทางผีตอง
ปองนี่บ่แม่นปองผีเที่ยวผีเลี้ยวมาให้ตาผีแตกตั้งแต่แหลกมือนี้และมือนายคุณผู้ยุสุขสวัสดีตะวันเตือนเสียนตัวปัวทิยามุเลสากยาม
นางนันทิวัตโน
เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปาลังเกียเสียเสียปัทวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานัง
ภะคะปะโตปะโมตติสุนาคาตัง
สุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหมตัวจะสุเยทังพรหมจาริสุปทากินางกายกัมมังวาจากัมมังปทา
กินังปทากินังมโน
กัมมังปณิทิเตปทากินาปทา
กินัง
นิการตวานรพันธเทมปาทากิเน